อ่ะลูกสาวเป็นยังไงบ้างครับหลังจากมีเหย้ามีเยือน
เออ
มีครอบครัวแล้ว
ก็รู้สึกว่าครอบครัวเราจะมีความสุขมาก มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เขายังไม่ได้ย้ายออกไปอยู่บ้านของเขาใช่ไหมแม่
ยังเพราะว่าเลิก31เป็นฤกษ์ที่แบบ ยังขัดกัน ก็รอฤกษ์ที่ว่าทั้งสองฝ่าย
อืม
นะคะ รอฤกษ์ทั้งสองฝ่ายว่าอุ้ยตายลืมไปหมดแล้วอะไม่ได้สัมภาษณ์นานนะหันกล้องไม่ถูกเลยเอาเสียงหาอุ้ยตื่นหมดเลยอะสั่นไปหมดเลยอะสั่นอะ
แม่อย่าตื่น อย่าตื่น เป็นตัวเองเป็นตัวเองหน่อยเป็นตัวเองหน่อยอย่าเกรง
หนึ่งสองสาม action อ่ะเริ่มอ่ะเอาเป็นยังไงบ้างคือเรื่องมันไม่ตรงกันยังไงอะไรยังไง
อ่ะ ก็ ทางจีนกับทางไทยเนี่ยก็จะขัดกันนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงกลางเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนไทยอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นเชื้อ
เออ เชื้อสายจีน
สายจีนอย่างเงี้ย เราก็ผสมกันแต่ความรักเราก็ยิ่งแน่นกว่า
แต่จริงๆต้องเป็นเลิกวันไหนอะไรยังไงอะ
เออ
ที่จริงอ่ะเขาเอาฤกษ์31ใช่ไหมคะแต่วันนี้ พระท่านบอกว่า หยุดไว้ก่อนก็เลยเหมือนกับว่าก็หยุดไว้
ต้องหาเลิกใหม่ไหม
ค่ะก็เร็วๆนี้ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่อยู่ที่เขาสองคนยังไม่ได้ถามเลยเพราะเขาไปฮ่องกงอะค่ะ
แล้วที่จริงถ้าเขาต้องย้ายออกไปเราจะเหงาไหม
ก็เหงานะก็บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเหงาอะก็มีอยู่วันหนึ่งก็ กลับมาตอนดึกแล้วก็ วันที่เขาแต่งงานเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็เปิดประตู คือลูกบิดไม่ได้ล็อกอะ มีความรู้สึกเขาไปแล้วเหรอแต่เปิดเข้าไปอ้าวยังอยู่หมายังอยู่เต็มเลยแล้วเขาก็ฟังเหมือนฟังเทปอะไรอยู่
อืม
อุ๊ยยังไม่ไปเลยอะคือจริงๆแล้วอะ คือเลี้ยงลูกแบบเกาะเหมือนลิงอะ
อืม
คือเหมือนกับว่าเรามีลูกตอนเด็กใช่ไหมคะมีลูกตอนเล็กๆแล้วก็เราอายุแค่20ต้นๆลูกคือตุ๊กตาลูกคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องปลุกลูก3เวลาเพื่อมาแต่งตัว
อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เขาไม่ได้ไปไหนแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ห้องที่เราเคยทำให้อ่ะ
อืม
มัน เนาะ
มันนึกภาพยังหรือตอนนี้แบบเตรียมทำใจ
ถ้าในวันที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่
ที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่
ไปสร้างครอบครัวอีกบ้านอีกหลังหนึ่ง
จริง
ก็จะตามไป
เอาแม่ดีค่ะ
ๆ คิดว่าเราจะลอง
แต่ ว่า เหมือน ไม่ตามเพราะต้องปล่อยเพราะจริงๆแล้วแม่ก็รักเราใช่ไหมแม่เราอ่ะก็รักเราแม่ก็อยากให้เราอยู่กับเขาแต่เราบอกว่าแม่ถ้าอยู่กันเนี่ยแม่จะไม่มีอะไรกินเลยเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัด
เออ
อืม
แต่แก้มบุ๋มอ่ะเขาอ่ะคือเขาสามารถทำงานได้แต่แม่เราอ่ะก็คือแบบเขาเรียกอะไรน่ะชาวบ้านกับเราอย่างเงี้ยเราต้องหาเงินเลี้ยงแม่เราแต่สำหรับแก้มบุ๋มอ่ะไม่ต้องเลี้ยงแม่หนูเอาดูแลตัวเองหนูชอบอะไรหนูทำไปเลยเดี๋ยวแม่หาเงินเองมันก็เลยเป็นการที่เราจะต้องตัดใจว่าเขาไปมีครอบครัวแล้วนะแล้วครอบครัวเขาก็ดีมากแล้วทางคุณแม่คุณพ่อของพีทอะ
เออ อืม อืม
รักแล้วก็เคยพูดกับเราว่าไม่ต้องห่วงนะขอลูกสาว
อื
เราก็ดีใจนะแต่ลึกๆ ก็อิจฉาเนาะ
เอา <laughs> อิจฉาลูก
อิจฉาลูกเหรอแม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
แล้วหนึ่ง
ไม่แล้วทีนี้ได้คุย
ทำไมอิจฉาทำไมอิจฉาลูกอ่ะ ทำไมอิจฉา
ไม่อิจฉาบ้านโน้นไงที่ลูกเราไปอยู่บ้านเขา
อ๋อ
อ๋อ
ไง
แม่กลัวไหมว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วแม่จะเป็นซึมเศร้าเพราะว่าแค่นี้
จะร้องไห้มาอย่างเงี้ยเออดู
แม่ก็ดูแบบว่า
ซึมแล้วอ่ะ
เศร้า
ดูซึมแล้วอะ
อืม
ไม่ก็ หาหนทางดูแลตัวเองอย่างเราเกิดมรสุมชีวิตฉีดสเต็มเซลล์ฉีดแนทแล้วก็ทำผมสวยๆอะไรที่บกพร่องเราก็เก็บให้เกลี้ยงเพราะร่างกายเรามีร่างเดียวแล้วเราทำร่างกายเราให้แข็งแรงลูกจะมองเราคนรอบข้างจะมองเราเอาเวลาไปทำเกี่ยวกับร่างกายเราเพราะเราอ่ะมัน50อัพเนี่ยคือมันไม้ใกล้ฝั่งเราก็เป็นตัวอย่างของคนอย่างยกตัวอย่างเร็วๆนี้เราไปประเทศเกาหลีโดยที่เกาหลีเชิญเราไปเราก็มีความสุข
เออ
แล้วจะเอาอะไรเรามนุษย์เราต้องรักของเราเนาะ
เออ
ก็คือหันหน้าหาหมอ
อะไรนะ
แล้วหาหมอ
ก็เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะ
เขาบอกเขา
จะทำทุกอย่าง
หาหมอทำทุกอย่างให้ร่างกายเราคงกระพัน
อ่ะมอไซค์
เออ
เพื่อไว้ต้อนรับหลานยายที่น่ารักและเป็นคุณยายที่หลานๆเห็นแล้วยายยังตาแบ๊วยายยังผมดำยายยังสามารถอุ้มเขาแล้วก็โดดได้กระโดดได้เพราะมีหลานย่าแล้วใช่ไหมคะก็บอกทุกคนว่าชีวิตคนเรามีแค่2วันเมื่อวานกับวันนี้พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยวันนี้เราหากันแล้วพรุ่งนี้เรายังไม่รู้ทำร่างกายให้แข็งแรงและไม่เป็นภาระใครกับอายุที่อีกปีกว่าๆคือ60
เขาต้องทำให้แข็งแรงหรอคุณแม่เพราะว่าเขาตั้งใจไว้มีตั้ง8
แม่
คน
4มั้งคะเดาๆเอา
แล้วเขาเก็บไข่ไว้8
จริงเหรอ
เออ
<laughs> แล้วเขาเป็นหมูเหรอ
เขาทยอยมา
<laughs> นี่เห็นไหมเห็นไหมเราจะมีความสุขของเรานะในโลกที่ฮาใช่ไหมฮาหัวเราะเห็นไหมแม่ลี เก๊กได้ไม่นานเลยรอเรืออักขระชัดแป๊บเดียวคือมันเป็นสายเราอะไร
เออ
สี่คน
4คนน่าจะน่ารักอ่ะเพราะเราอ่ะถึงเวลานั้น แม่ก็เก็บเงินไว้ ด้วยเราทำงานเองแล้วเราก็สามารถเนี่ยหลานคนนี้หลานคนนี้หลานคนนี้มันมีความสุขในโลกที่แบบตอนนี้ ย่ากับยายขอทำงานก่อนในตัวเราใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเรามีเงินก้อนใหญ่ของเราที่เราทำมาหากินทุกวันนี้ แล้วเอาไว้ให้หลานคนโน้นหลานคนนี้มันจะมีความสุขในการที่จะเห็นหลานมาเดินต่อหน้าอยากได้อะไรบอกยายนะอยากได้อะไรบอกย่านะมันจะน่ารักนะเดาเหตุการณ์เอา
เป็นคุณย่าสาย
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราคิดไว้
spoil เป็นคุณยายสาย spoil ด้วย
ใส่ spoil เราต้องใช้เงินเพราะทุกวันนี้เขาล่อหลานออกไปหลานก็ฉลาดมากเลยเขาก็
เออ
ในการรีดเงินเราแบบเยอะมากอะ
แม่ในความที่เราติดพี่บุ๋มมากมีการพูดคุยกันไหมว่าแบบอาจจะกลับมานอนที่บ้านสัก3 วันอยู่ทางนู้น4 วันอะไรอย่างเงี้ย
แก้มหมูบอกว่าแม่ไม่เป็นไรแบบหนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูก็วนๆๆๆเพราะเขามีโกดังแล้วก็เขาซื้อบ้านในหมู่บ้านอีกหลังนึงแล้วจะเอาคุณยายของเราอะมาอยู่บ้านหลังใหม่ด้วย
อืม
เอาคุณยายที่ราชบุรีเอามาอยู่บ้านที่เขากำลังจะเสร็จอยู่ตอนนี้
อืม
เพราะแก้มบุ๋มก็ซื้อบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งอะค่ะ
อืม
ไว้ให้พวกหมาที่เขารักอยู่อะค่ะ
เราก็มั่นใจว่าวันที่เขาไปเราไม่ร้องไห้แน่นอน
ก็ไม่ร้องเพราะว่าก็เดี๋ยวมันก็จะชินนะ
เออ
อีกไม่นานก็จะชินเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ความรักแล้วก็การมีครอบครัว เพราะตัวเราก็แยกออกมาเหมือนกันนะคะ
อืม
แม่ลีทำใจได้ไหม เขาต้องไป
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังเลยเพราะว่าตอนนี้ก็วิ่งวิ่งแค่เขาหายไปฮ่องกง เราก็มีความรู้สึกว่าเขาหายไปไหนแล้วอะแล้วมันเหมือนกับว่าคือเราไม่ได้แสดงอะไรออกเพราะลูกเพราะตอนเด็กอะเราเลี้ยงเขาจนที่เขียนว่าเหมือนเป็นตัวเราอะเวลาที่เราพูดกับเขาแล้วตอนที่เขาโตอะ เขาเหมือนว่าแม่ไม่ได้ห่วงเขาแต่ที่จริงอะลึกๆอะแบบสุดอะ เพราะเราคือคนที่ให้นมลูก3 เดือนลูก2 คนจะต้องได้รับนมจากเราพอแม่ผ่าท้องออกใช่ไหมไอ้ความผูกพันมันสุดอะ มันสุดจนที่แบบบอกใครไม่ได้ว่า เราผูกพันขนาดไหน
อืม
ความผูกพันอันนั้นเนี่ยมันไม่ต้องบอก เป็นแม่ที่ไม่ต้องบอกเป็นแม่ที่ไม่หวานแต่เป็นแม่ที่ คุณมีอนาคตคุณแข็งแรง คุณออกงานคุณสวยตั้งแต่คุณตัวไม่พ้นโต๊ะอะ
อย่างร่างกายเราพร้อมแต่จิตใจเราอะเราได้เตรียมใจไว้แค่ไหนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็แค่คิดถึงเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดกันแบบ
แยกกัน
ขนาดนี้แต่ว่าก็มีความสุขเพราะว่าลูกเป็นตัวอย่างแห่งเรื่องลูกเป็นตัวอย่างเรื่องความรักแล้วก็ลูกเป็นตัวอย่างเรื่องการ มีคู่ครองที่น่ารักแล้วลูกก็ได้ครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนน่ะรักเขา มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขจุดนี้เราต้องเอามาคู่กัน หมายถึงว่าเอามาใส่ว่า ไม่วันหนึ่งกับวันใด เพราะทุกคน ต้องแยกแน่
อันนี้คือบินไปฮ่องกงคือบินไปขอลูกหรือว่า
ไปเที่ยวมั้ง
อ๋อ
เขาน่าจะไปเที่ยว
เราไม่อยากไปกับเขาบ้างเหรอแม่
ก็รับงาน MUT ไง
อ๋อ
ระยองไงหาเงินไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อหาเงินหาเงินรับขวัญหลาน
หาเงิน
MUT MET ด้วย
MUT ก็เอาเลาะไปหมดแล้วทั่วหมดแล้ว
เออ
พรุ่งนี้ก็มีงานอีกเอาไงล่ะใช่ไหมไม่มีงานก็บอกทุกคนนะคะไม่มีงานก็นั่งไลฟ์สด
เออ เออ
ขายของที่ตัวเองผลิตมาทั้งหมดแค่นั้นเอง
เอาแม่แต่หลายคนก็แซวแบบว่าไม่ได้ว่าแม่ได้สินสอดขนาดแม่ไม่ต้องทำงานแล้วอยู่รอเลี้ยงหลานสวยๆไม่ดีกว่าอีกเหรอ
จริงๆนั่นคือการที่มีเงินแล้วอยู่กับบ้านเนี่ยคิดผิดมากเลยนะมีเงินแล้วไม่ออกมาเดินอย่างเงี้ยคิดผิดมากนี่แม่ขับรถมาเองนะ
เออ
มันเท่มากนะ
ใส่ชุดนี้เหรอแม่
ชุดนี้ขับรถมาเองรองเท้าเข้า
แม่ถูกแม่ถก
ไม่ค่ะขับ
เปิด GPS ถูกเปล่า
อุ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเสี่ยงนะเนอะนะ คือตอนนี้ก็คือผู้จัดการก็มาต่างคนต่างมาคือขับรถแล้วก็เปิดหลงก็ไม่เป็นไรแต่มาตรงเวลา
เออ
คือขับรถเองมันเท่มากที่เรา เอาเพลงที่เราชอบแล้วก็นั่งในรถที่เป็นกลิ่นของเรา รถมี 3-4 คันเราก็ใช้เขาเรียกอะไรนะใช้ขับของเราใช่
จะผิด ก็มาประกาศ
มีความสุข
แม่รีพอ
ก็คือวันนี้แม่ยังรับงานแบบว่า
ทุกอย่าง
เหมือนเดิม
เพราะหลายคนแซวว่ารับงานเหมือนร้อนเงิน เพราะแม่รับแบบรับเยอะมากเลยอ่ะ
เออแม่ออกงานรัวๆเลยอ่ะ
หนึ่งได้โชว์ตัวได้อวดเขา
เออ
ว่าผิวสวยตัวสวยหุ่นสวยผม
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ผู้จัดการจริงไหมมันไม่ได้แค่ประเทศเรานะผู้จัดการนะ
อ๋อ
ตอนนี้เกาหลีก็มาเอาเราไปก็มีความสุขว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคำว่าแม่ลี
เออ
อ่า
แม่ลีก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพแล้วก็ รักสุขภาพ
เออ
ก็ใช้สุขภาพในการหาเงินจริงๆอ่ะอย่าบอกว่า งกนะ
เออ
นอนยังเสียเงินเลยเปิดแอร์
เออ
ลุกขึ้นมาตอนดึกเข้าห้องน้ำก็เสียน้ำ
อ่า
เวลาที่เราไปใช้ห้องน้ำ เงินไม่มีพอสำหรับใครถ้าเรามีโอกาสหาได้หาไป
แล้วแม่เอาเวลาที่ไหนใช้เงินนะคะ
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
ได้ทำบุญด้วยเห็นไหมเห็นไหมคนแก่เห็นยังล่ะคนแก่ที่เวลาถามอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมตอบฟึบฟึบนี่ก็ใช้เงิน
อ่า
เออ
เขาไม่ได้ให้เราฟรีถูกไหมแล้วก็ทุกอย่างใช้เงินหมดขับรถมาก็ต้องใช้เงินน้ำมันถูกไหมคะ แล้วเวลาถูกใจคนรถเขาโบกดีก็ต้องเสียตังค์อีก
เออ
แล้วเดี๋ยวกลับไปก็หารถไม่เจอ
อ่า
แล้วเดี๋ยวลงตรงนี้รปภ.เขาจะรู้เลยว่ารถเราอยู่ไหน
อ๋อ แต่เราทำงานเราเหมือนร้อนเงินจริงไหมหรือว่าทำงานเพื่อเอาสังคม
ทำงานเพื่อเอาสังคมอวดคนแล้วก็ได้เงินด้วยค่ะ
เออ
คือทุกอย่างมา
ได้หลายอย่าง
ได้โชว์นะว่าเราอ่ะ
เออได้แต่งตัวสวย
ยังแข็งแรงอยู่2ได้เงิน3ไม่เหงาไม่ต้องกินยาแบบ ทำให้เราเนาะอายุก็ตั้งขนาดนี้จะเอาอะไรนักหนาล่ะใส่ชุดอย่างนี้ยังใส่ได้เลย
สวยสุดแม่
แม่ลีขออนุญาตถามอีกุ้
ค นๆนะคนเนี้ยคุ้นๆนะคุ้นๆนะ
แม่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่เจอกับแม่ลีน่าวันนั้นที่เขาได้เข้าไปขอโทษแม่
ใคร
หลายคนก็ชื่นชม
ลีน่า
เป็น
แม่ลีน่า
จัง
แม่ลีน่าจัง
จัง
ที่จริงเขาเป็นคนน่ารักนะเคยเจอก่อนที่ไปเดิน
อืม
แบบเพชรให้คุณชูชัยก่อนหน้านี้
อืม
เขามาถึงเขาก็แย่เล่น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  แต่ชอบเขาตรงที่เขาเล่นเสร็จแล้วเขามาไหว้เรา
เออ
แม่ลีขอโทษนะเมื่อกี้นี้ตั้งแต่บัดนั้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าโกรธอะ
เออ
แล้วเราก็คิดในใจว่าจริงๆแล้วอะทุกคนอะ มันเป็นแบบเราไม่ได้ทุกวันนี้ก็คือผิดขอโทษ
อืม
ไม่ผิดก็ขอโทษ
อืม
แล้วใครทำอะไรเราเราได้เปรียบเขา เราจะไม่เอา
อืม
แล้วมันทำให้เราเนี่ย เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วหนึ่งมีความสุขไม่มีการทะเลาะกับใครไม่มีการโกรธกับใครมันเป็นความสุขมากนะ
อืม
แล้วไม่ได้เสแสร้งเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
จริงๆแล้วบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกคือต้องมีคนว่าเราต้องมีคนชมเราแล้วเราเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
อืม
แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเพราะ
อืม
บ้านเราไม่ใช่มีสิทธาชัยบ้านเดียวเรามีบ้านลูกเขยเรามีบ้านลูกสะใภ้แล้วเราก็เป็นทั้งคุณย่าคุณยายเราจะต้องแบบ ทำตัวเองใหม่จริงๆแล้วว่าที่ทำไป สมัยก่อนคือต้องการเป็นตัวอย่างของคนแก่ที่วัยรุ่นเรามีเพื่อนอายุ19เที่ยวทองหล่อสุขุมวิทอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่ลีเที่ยวแม่ลีไม่ได้ดิ้งไม่ได้ดื่ม
อืม
แต่แม่ลีไปแล้วได้งาน
อืม
แม่ลีไปแล้วได้เงิน เพราะแม่ลีไม่ดื่มแล้วก็ได้รู้จักคนทุกวันนี้ก็ยังมีผับร้านอาหารจ้างแม่ลีไปไลฟ์ก็คือ
อ่า
อยู่ดีๆทำไมเขาไม่จ้างวัยรุ่นนะแต่มาจ้างคนแก่ไปไลฟ์
อ่า
แต่เราเนี่ยคือตอนนี้ก็คือพักอันนี้นิดนึงตอนกลางคืนเพราะว่าเราต้อง drip วิตามินไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์ไม่ว่าจะเป็นแนทไม่ว่าจะเป็นสกาวตา
เติมความสดใส
เติมความแข็งแรงเพื่อจะไปลุยตัวเก่า
อ่า
แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่อยู่ในสุขุมวิทแล้วก็เป็นทั้งที่มาอยู่กับเพื่อนนั่นไง แม่หนิง
อ่า
คือเราเอาหลายอย่างเลยเป็นทั้งเพื่อนคนแก่และเป็นทั้งเพื่อนวัยรุ่น
ก็
จริงๆเว็บแรกที่แม่เห็นคลิปแม่รู้สึกโกรธบ้างไหมคะ
หรือแบบเข้าใจว่าเขาลิงก์เข้าไปทางนั้น
ขำ ขำ ขำเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเราก็ขำแล้วบอกเธอนั่งสิ
อ่า
นั่งเลยนะคะ
อ่า
เราพูดดีมากแล้วเราก็ไม่โกรธ
อ่า อ่า
จากหัวใจ
อืมอืม
แล้วก็ไม่คิดว่าแก้มบุ๋มจะสัมภาษณ์เสียงเหมือนเราอีกคือเขาน่ารักอะ
เออเพราะพี่บุ๋มก็บอกพี่บุ๋มเป็น
เขาน่ารักมาก
FC เขาด้วย
ใช่
ยังชอบดูคลิปเขาบางที่
ใช อันนี้ก็เคยดูเขาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเขาพูดแล้วมันตลกดีอะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธ
อืม อืม
แต่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นการแค่ทำคอนเทนต์
ใช่แต่ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยคนเราอะถ้ารู้ว่าเราได้เปรียบรู้ว่าอะไรเราได้อะไรแล้วเนี่ยแล้วก็เข้าไปใส่คนไม่ใช่อันนี้เนี่ย
คาแรคเตอร์เขา
ขอบคุณบุ๋มเห็นไหม ปาริจังเขาเนี่ย
ปาริ
เขาปาริจังเขา
ปารีนาจัง
ปารีนาจังเนี่ยเขาเนี่ย ตั้งอันนี้ไว้นะหนูอย่าอ้วนนะ
อ่า
อย่างนี้แล้ว happy แล้วใช่ไหมหนูจะต้องอย่างนี้อย่างนี้นะมันเป็นเกาะอย่างแม่เนี่ย บุ๋มผอมสิหุ่นดีสิเพราะเราจะได้ทำงานใหม่เราทำหุ่นเราให้เป๊ะเลยให้บุ๋มดูเราต้องเป็นตัวอย่างเราจะไม่ใช้ในการเขาเรียกอะไรนะทฤษฎีแต่เราจะใช้ปฏิบัติว่าแม่ไง แม่มีหนูมา2คนหนูอายุ30 36น้องชายอายุ30แต่แม่ยังครองรูปร่างไว้ได้แม่ยังครองทุกอย่างไว้ได้
เออ
ให้นมลูก3เดือนหลังจาก3เดือนคือเราเป็นสาวแล้ว
อ่า เออ
แสดงว่าให้แก้มบุ๋มมองว่าเป็นผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กเป็นห่วงเด็ก
น่ารักไงให้มองไปอย่างนั้นแล้วแก้มบุ๋มก็ไม่ก้าวร้าวเพราะแต่ก่อนนี้ก็คือใครว่าอะไรเราจะใส่ไปแต่ที่จริงอ่ะเราอ่านปุ๊บแล้วเราผ่านเราอ่านปุ๊บแล้วเราผ่านเวลาเราผ่านปุ๊บเนี่ยทุกอย่างคือมันจบ
เออ
แต่ถ้าเราเข้าไปจิ๊กจิ๊กอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แล้ว จริงๆนะขอบคุณสื่อมากเลยที่แบบทำให้แม่ลีอ่ะเป็นอะไรที่ คิดขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ เปลี่ยนชีวิตเนาะทำให้เราเนี่ย เวลาที่เราพูดหรือเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องคิด
สุดท้ายแล้วแม่ลีหลายคนอยากเกิดเป็นแม่ลี
เออ
เรารู้สึกไงเพราะว่าณวันนี้ทุกอย่างมันพร้อมไปหมดลูกสาวก็
perfect
แล้วชีวิตเราก็ดูสวย โกงอายุขนาดเนี้ยเราอยากจะฝากถึงคนที่พูดแบบชาวบ้านอิจฉาเรา
เขาเอาเราเป็นไอดอลเออ
ยังไงบ้าง
บอกทุกคนเลยว่าซ้ำร่างกายเรามีร่างเดียวเราไม่รักร่างกายแล้วเราจะรักอะไร หน้าตารูปร่างเราก็เหมือนบ้านอะไรที่เสื่อมโทรมคิ้วแม่ลีคิดว่าคิ้วคือผ้าม่านผ้าม่านขาดเราก็ต้องเปลี่ยนแต่ผ้าม่านเนี่ยก็คือเหมือนกับเราต้องทำคิ้วให้สวยๆทุกอย่างในหน้าเราเนี่ยก็เหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านถ้าเรามีโอกาสในการที่เราจะทำหน้าเราให้สวย ก็เปรียบเสมือนว่าเราทำบ้านให้สวยแล้วแม่ลีก็คือ รักชีวิตมากแล้วก็คิดยังไงว่าตอนนี้ไม่คิดอะไรไม่อยากมีความทุกข์ทำอย่างไรให้เราอยู่นานและตายช้าที่สุดและแข็งแรง
เออ สาว2,000 ปีโอเคจบ
เย
อ่าเลิศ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 ปิดปิดปิดเออ
้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ